สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูที่ง่ายแล้วก็อร่อยมาฝากอีกแล้วนะคะ มีส่วนผสมแค่2อย่างเท่านั้นเอง อย่างแรกก็คือปลากระป๋องแล้วก็ไข่ค่ะ เราจะใช้ปลากระป๋องในน้ำซอสมะเขือเทศนะคะ จะใช้2กระป๋องแล้วก็ไข่2ฟอง หรือใครจะใช้ปลา1กระป๋องแล้วก็ไข่2ฟองก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เทน้ำซอสใส่ชามแยกไว้ค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปในน้ำซอสทั้ง2ฟองเลยนะคะ แล้วก็ตีไข่เหมือนกับที่เราจะเจียวไข่นี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาจัดเนื้อปลาใส่จานกันค่ะ จะทำให้เนื้อปลาเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ จะได้ทานได้ง่ายๆ ใช้จานที่เข้าไมโครเวฟได้นะคะ แล้วก็ใช้จานแบบก้นแบนจะดีกว่า จะสุกง่ายกว่า ใส่ชามหรือใส่จานก้นลึกค่ะ เอาไข่ที่ตีไว้เมื่อกี้ค่ะ มาราดบนปลา แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไมโครเวฟกันค่ะ อบในไมโครเวฟ 4 นาทีค่ะ ปิดฝาด้วยนะคะ กันเนื้อปลากระเด็นค่ะ พออบครบเวลาก็ทานได้เลยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูนะคะ เพราะว่าเตาแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน ให้เราเช็คดูว่าไข่นี่มันสุกทั่วกันหรือยัง ถ้าสุกทั่วแล้วเราก็ทานได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่สุกก็เอาไปอบใหม่ นี่ค่ะ สุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วทีนี้มาชิมกันค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆกับพริกน้ำปลาจะอร่อยมากเลยค่ะ ง่ายๆแล้วก็อร่อย ลองทำดูนะคะ กดติดตามคุณนายเข้าครัวเพื่อเจอกันในคลิปต่อไปด้วยนะคะ